พวกเราชื่อมัสซิโมและปาติเซีย ครอบครัวชาวอิตาลี แต่งงานกันมา 25 ปี มีบุตร 12 คน เราอาศัยอยู่ในมาสตริกประเทศเนเธอร์แลนด์ในฐานะมิชชันนารี
พวกเราชื่อจาเวียร์และอาราเซลี เรามีบุตร 10 คน และกำลังจะมีคนที่ 11 เราเป็นมิชชันนารีในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รัสเซีย
ครอบครัวมีกระแสเรียกตามธรรมชาติในการให้การศึกษาแก่เด็กๆ อย่าละทิ้งการมีบุตร เพราะกลัวว่าจะไม่สามารถให้การศึกษา และเตรียมพวกเขาให้พร้อมเผชิญความท้าทายและความรับผิดชอบในชีวิต
E le responsabilità della vita.
พ่อแม่ต้องการความรัก และความปรารถนาที่จะดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดในตัวผู้อื่นออกมา
In meglio di sé.
นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำ แม้ว่าเราจะอ่อนแอ พาลูกๆไปพิธีมิสซาตั้งแต่ยังเป็นทารก
Bambini con noi all'Eucaristia,
สวดภาวนาในตอนเช้าและเย็น สวดภาวนาก่อนอาหาร
una preghiera.
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาทิตย์ มีปฏิสัมพันธ์ การเฉลิมฉลองตามเทศกาลในบ้าน ที่พ่อถามพวกเขาแต่ละคน พระวาจาของพระเจ้าส่องสว่างชีวิตของพวกลูกอย่างไร ผ่านบทสนทนานี้ เด็กๆจะคุ้นเคยกับการเติบโตขึ้น โดยรู้ว่าพระเจ้าประทับอยู่และทรงกระทำในชีวิตของพวกเขา
ความเป็นพ่อและความเป็นแม่ในบทบาทที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ ความเป็นแม่แสดงให้เห็นว่าความรักและการปกป้องควบคู่ไปกับความอ่อนแอของมนุษย์ ความเป็นพ่อเผยให้เห็นขอบเขตอันไกลโพ้นของชีวิตที่ยังไม่ได้สำรวจแก่เด็กๆ และสร้างรากฐานของชีวิตที่มีศีลธรรม ที่ช่วยให้พวกเขาสามารถสร้างโครงการชีวิตของตนเองอย่างกล้าหาญ
Di vita.
แต่ยังมีมากกว่านั้น แม่ทุกคนเตือนลูกว่า ต้นตอของการเป็นอยู่คือพ่อ
Del suo esistere.
ที่มีอักษรตัวพิมพ์ใหญ่พอพานว่ามีความโหยหาพระเจ้า การรับรู้นี้ทำให้เกิดศรัทธา
Nella fede.
หัวใจของคำถามคือ การสร้างภาพที่คนรุ่นใหม่สามารถตอบตกลงกับพระคริสต์
Di sì a Cristo
เพื่อให้พระเจ้าสำแดงพระองค์ในชีวิตและนำพวกเขา
nella loro vita E condurli per mano.
เรารู้ว่าเรากำลังมอบความเชื่อให้กับพวกเขา โดยสอนพวกเขาให้ดำเนินชีวิตตามพันธกิจที่จำเป็นในฐานะคริสตชน ดังนั้นพวกเขาจึงเรียนรู้ที่จะอยู่กับพระเจ้าตั้งแต่ยังเล็ก พวกเขาได้เรียนรู้ว่าพวกเขาสามารถให้อภัย สามารถรักได้หลายวิธี ดังที่พระเจ้าทรงรักเรา และสามารถค้นพบวิธีดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน รากฐานของชีวิตของเราคือ การใช้ชีวิตในพระศาสนจักร รากฐานของการแต่งงานของเราคือ การใช้ชีวิตในพระศาสนจักร เราปรารถนาสิ่งนี้สำหรับพวกเขาเช่นกัน เราทำทุกอย่างในครอบครัว เราสวดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยรู้ว่าพระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเรา และพระองค์ทรงช่วยเหลือเรา ค้ำจุน และให้กำลังใจเราทุกวัน
ในยุคที่เรื่องเพศมักจะลดลงเหลือเพียงการบริโภค เพื่อนำไปใช้อย่างอื่น
All'uso dell'altro, le famiglie hanno
ครอบครัวมีหน้าที่ให้การศึกษาแก่บุตรหลานของตน ในด้านอารมณ์ความรู้สึก และความรับผิดชอบทางเพศ เคารพในศักดิ์ศรีของบุคคล
dignità della persona.
เราตระหนักดีถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น ดังนั้นเราจึงระมัดระวัง เราพยายามปกป้องพวกเขา เราสนับสนุนให้พวกเขาใช้คอมพิวเตอร์ในพื้นที่ส่วนกลาง เราให้โทรศัพท์มือถือแก่พวกเขาเมื่อพวกเขาเป็นผู้ใหญ่เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราสนับสนุนให้พวกเขาปฏิบัติศีลธรรมของการถือพรหมจรรย์ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความจริงใจ ไม่ใช่เชื่อมั่นในทางศีลธรรม แต่แบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวของเรากับพวกเขา เพราะเราเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยเราในชีวิต และพระองค์จะทรงช่วยพวกเขาด้วย
In questo
ด้วยวิธีนี้ การดูแลอภิบาลควรช่วยให้ครอบครัวเข้าถึงคุณค่าที่จำเป็นของมนุษย์ เช่น ความพอประมาณ การเคารพในความแตกต่างระหว่างชายและหญิง การตระหนักรู้และการยอมรับของร่างกาย ความหมายของการแต่งงาน คุณค่าของเวลาแห่งการมั่นหมาย ซึ่งเป็นระยะเวลาของความเป็นผู้ใหญ่ในแง่ของการแต่งงาน
In vista al matrimonio.